และในวันนี้ทางรัฐบาลของเราก็ได้ภูมิใจที่จะประกาศว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปพวกเราจะส่งคนไปดวงจันทร์เพื่อประกาศให้โลกได้รู้ว่าประเทศของเราไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนา ท่านครับท่านครับผมมีคำถาม
ครับว่าไงเหรอครับ
ด้วยงบประมาณมหาศาลที่ไปใช้ลงทุนกับกองทัพการศึกษาพังๆและก็ทำเนียบภูเขาทองท่านคิดว่าเราจะมีงบประมาณมากพอที่จะส่งคนไปดวงจันทร์เท่าไหร่ล่ะครับ
เอาล่ะเช็คให้เรียบร้อยออกซิเจนสองถังยาลดความดันแล้วก็เลลดหัวหอมสามถุง
พร้อมเมื่อไหร่ก็ออกตัวได้เลยคุณทหาร ที่รักนั่นเป็นตัวอะไรนะ
นั่นมันนก
ไม่นั่นมันเครื่องบินไม่นั่นมัน
ความเจริญ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ของเราไม่เจริญพอที่จะช่วยลูกชายคุณไว้ได้เดี๋ยวนั่นมันอะไรนะ โอ้โอ้โอ้พวกเขาทำได้คนไทยไปดวงจันทร์แล้วคนไทยไปดวงจันทร์แล้ว คุณหมอคุณหมอ เครื่องมือแพทย์แกเป็นอะไรนะ ลูกใจเย็นๆสิลูกลูกเป็นอะไรนะ
ลูก
ประเทศเราเจริญแล้ว
พ่อพ่อพ่อแล้วความเจริญไปไหนแล้ว ไปไกลมากๆเลยลูก ไปไกลมากๆเลย เอาละทุกคนลงบันทึกประวัติศาสตร์ได้เลยว่าภารกิจนี้สำเร็จแล้ว
แล้วพวกนักบินจะกลับมายังไงล่ะท่าน
หมายความว่ายังไง
เราส่งนักบินตัวเปล่าๆไปโดยไม่มียานบินหรือระบบคมนาคมและพวกเขาจะกลับมาจากดวงจันทร์ยังไงล่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลยกรุงเทพไปดวงจันทร์กรุงเทพไปดวงจันทร์ พวกมันมีเยอะเกินไป ภารกิจของนายคือย้อนเวลากลับไปและหยุดทุกอย่างก่อนที่ความเจริญจะทำลายมนุษยชาติทั้งหมด